ขนมจีนครับขนมจีน
นะ
ขนมจีนอะไร
ไอ้ที่มันเถียงมันไม่เคยด่าอย่างนี้
ขนมจีนน้ำยาอะไร
น้ำยาคังคก
เอามีไก่กับ
ไก่กับปลาทู
ปลาทูครับ
ในช้อนอยู่ไหน
ไม่รู้เอามา
หม้อเบิ่มเลยครับ
เอามาแต่ช้อนเขา
ขนมจีนแม่อะไรนะ
ไม่ปุ้มปุ้ย
แม่ปุ้มปุ้ยนะฮะพี่น้องนะ มาเชิญมารับชิมกันเลยนะฟรีนะพี่น้องนะ
ชิมมารับชิม
ข้าวหมูหมูมาจ้าไหนเอ้ย
งาบ
หมูนุ่มเรียวหมูมัดเธอจ้ะ
เต็มๆครับ
นี่
เซ่เอ้ยเจ๊ นู่นไอ้ไล่สดซีมือเจ๊
ที่มีกระถินเนาะ อืม
เอาก็กินไปเย้
វាក្តៅอ่ะ
อู้น้ำมาแล้ว
ร้อน
មិញវាតិចលឹងមិញវាញក់បាននេះនេះក្តៅ
นี่ครับ
ควันขึ้นจน
ขนมจีน น้ำยา
น้ำยา ปลาทู
ปลาทูกับไก่
ไก่ ไก่บ้านนะ
นะครับ นี่คือปลาที่เอามาทำนะฮะ
มาปิดท้ายมาขับรถมาปิดแมสมา
ไอ้เยอะ ไอ้เยอะ
กึ๊บนี่
น้อยน้อย
นี่ฮะ
เดี๋ยวสู้ๆ
กินแล้วก็ใส่เม็ดนะพี่น้องไอ้นึกเอาจานให้ปอนด้วย
ไหนจิ้มนึง เออ
อยู่ข้างในไม่ใช่ป่ะ
หรืออามาตามเลย
เอ้า ไม่รู้
มองไปท้ายมา มึงจอยมา
หน่วยรีวิวกินเหมือนอันนั้นวันนั้นหน่อยไอ้กินแบบกรุบกรุบกรุบเหมือนวันนั้นนะ
เดา
เต้ไอ้ดูไอ้เบี้ยนึก
ใส่น้ำยาใหม่ไงมัน
ร้อนนะร้อนนะโอ้
เจ้าแน่
ว่ามันจีเฮ้ย
ไม่ใส่ไอ้นี่เนาะนี่ฝั่งนี้ไม่ร้อน
นมจีนแม่ปุ้มปุ้ยนะฮะทำมาสองหม้อครับหม้อนี้หมดแล้วนะ
สองหม้อเลยหม้อนี้หมดแล้วขายดี
หม้อนี้ขาย
หมดยัง
หมดแล้วนะ
หนดเลยนะอะไรสดเบมซี
ยังอยู่เดี๋ยวค่อยเทใส่
ผมกินข้าว มาแล้วอ่ะ
กินไหมล่ะอยากกินน้ำยาปลา
กินหน่อยนึง นี่ผักอะไรนี่ถั่วอะไรนะ
มึงจอยมั้งจอย
ถั่วพูกับ
ตัว
ถั่วฝักยาวแล้วก็มี
ทั่วปลานี่เดี๋ยวอันนี้ทั่วปลา
ผักบุ้ง เอาถั่วปลาอ๋อถั่วปลา ก็มีขนมจีน
เนี่ยพี่ยึงเนี่ยมันมาคลายค่ะยึงบรโอ้ยเจจูกลงเต้
แล้วก็ ขอ โฆษณาให้
บรเมน
ปลาร้านอตตี้ ว่าบรือ เนี่ยไอปอนถ้วยอยู่นี่
เคยมุกไอ้
นี่สเตี้ยอะไรโทรมาทำไมวะ
ใครนะ
ฮัลโหลค่ะ
ซีซี
นี่จาน เนี่ยจานใหญ่
ไม่ได้จานหมู
น้องพี่แตะ
พอไหม
ตักเลย นี่นมจีนอยู่นี่
บ้านใครนะ
ซีเศษมาเลยมาเลย
อ๋อบ้านมอน
ไม่เสียยอมได้
อมรชัยสามมาเหรอ
อุ้ยรออยู่
จ้าจ้าเข้ามาเลยใช่ไหม
เอาเยอะๆเลย
กสทชเหรอ
มาเลย
เข้ามาเลย
นี่ก็มีนี่ก็มี
มาวันไหนบอกด้วย
ใคร
วันเสาร์ใช่ไหม
ผู้พงไหนผู้พงปันห่วงไปไทย
อ๋อจ้าจ้า
เยอะๆเลยเยอะๆเลย แกะเลยแกะนี่
พี่อุ
อยากเห็นหน้าผู้พงไปไทยจองอยากเห็นหน้าผู้พง
พี่นู พี่ตุ้ยนี่แหละหนูนี่แหละอย่าหนูบอกให้จ้าจ้า
ใคร
มาพรุ่งนี้
นี่ครับ ขนมจีนไข่
แต่เตี้ย มาซื้อเศษ
ตักฝั่งไหนก็ได้ฝั่งไหนหรือฝั่งนู้นนะฝั่งนี้
มาแตกร้อน
ได้เบิร์ด
เรียกเมียมากินด้วย
ตายอยู่
ไปเรียกไอ
ถ้าหนูทำหนู หนูเน้นกะทิ
ปึ๊บโอ้โห
ชอบกะทิ
กะทิตั้งแพ็คนึง
อ่ะ
หม้อละสามได้นี่
คนๆหน่อยคนๆหน่อยค่อยตัก
หม้อละสามกล่อง
อ่านหม้อหนึ่งใส่แบบ
คนๆด้วย
ไออันใหญ่แล้ว70 กว่าบาท 80 เองอ่ะใหญ่
เราแล้วครับ มาพี่น้องมา
เอาก็กี่กล่องแล้ว
อืม
อะไรแล้วกล่องละ30อ่ะสามกล่อง90แล้วน่ะ
ตัก
สามกล่องอ่ะ
เอ็งใส่เส้นน้อยแท้ก่อน พอแล้ว ผักอยู่นี่เด้อ
อืมอืม ผักไม่ได้ไปไว้
นู่นผักอยู่มีอยู่สองที่
นู้นผักนู้น อันนี้เวียมซีเต้
อืม
อันนี้ถั่วพูครับบำรุงสายตาเฮ้ยจริงหรือเปล่า
ตะเคียวสู้ๆโอ้ตะเคียวเปิดมันจะซีมลวก เตรียม
เอาไม่กินอ่ะ
สองชื่อนะมา
จะซีรู้นะจะซีมลวกจะซี
มันมืดอ่ะมัน เขาเรียก
ฮะเคี่ยว เคี่ยวหัก
เดี๋ยวดูดเบิ้งดูดเบิ้งเดี๋ยว
เคี่ยวผักนี่แหละ
ดู
มองใครข้างบนวะ
มองใครใครมอง
เองอ่ะ
ไหนยังไม่ทันได้มองเลย
หมดไปแล้ว2ถ้วยฮะตอนนี้
นี่เขาจะเอาน้ำเพิ่มเนี่ย
ดูดออกปากอีก
รู้อะไรสดป่ะ
เออ
มีคนดูไหม
มีคนดูอยู่6 คน
ว้าดูเยอะเถอะ
ไม่
ของผมดู250คนแล้ว นี่ไม่ใช่
ขาว
ใครขาว
เออ
ไม่เมื่อวานอยู่ข้างบน
ออกแดดแล้วมันดูเหมือนขาว
เอาเสียนู บกไม้บกมือ <laughs> เอาไหมเอาไหมเฮ้ยไปไหนมานี่มานี่ก่อน เอามานี่ก่อนนี่จะไปไหนอ๋อตักเพิ่มใช่ไหม อ๋อ
ๆได้นี้เขาจะ
น็อตอีกนี่นะ
น็อตอนุอยู่ตึกยาติด
มือ อันนี้ชอบเข้มขนาดนู้น
ไอ้ทำไมคนนี้ สีนึกครับสีนึก
ไอ้ไม่จืดจัง
ไหนไหนจืดอันใหญ่เหรอ
มีอยู่ 2 หม้อฮะมี 2หม้อหมดไปแล้วหม้อหนึ่ง
อันนี้ใหญ่กว่า
ตู้เข้มยัง
มันแสงมันไม่ได้
แกนอดเนาะน้องอันนึก เจ็บโควิดเนาะในน้องลีตรงจานได้มาชมเจ๊เนาะ
ได้เจ๊ลูกเข้มใหญ่บอกนี่
เจ๊ปนละโชว์มันเอาปนละโชว์
ต้องถ่ายใกล้ๆ
โอ้มันมือละ7 คน จองเอามันมือประมาณ
300 คนโอ้ตะเขียวเก้าอี้พังแล้วบอก
เมียนอะไรจองมืออยู่
ทำไมมันแห้งงั้นน่ะ
มาเด้อ
จะเอาน้ำไปไหนเองอร่อยเลย
มึงเจ้า
เอาไปตักเอง
ก็ยังไงถอย
ไปไหน
เอาน้ำ
เอาหม้อนี้ หม้อนั้นร้อน ฮะเดี๋ยวนะ
รีวิวหน่อยอ่ะใส่ปากเลยเอาใส่ปากรถหนึ่งสอง
อร่อยใส่ปากเลย
ลิ้นด้วยแล้วลิ้น
เงียบ
เรียนไทยลองนะ
ลงไปเพื่อเด่นเนี่ยต้องเพื่อสาวเด้อ
บอ
ต้องไปเพื่อสาว
เจ้าเบิ้ง YouTube
ต้องไปเพื่อสาว มันมาอู้ดานี่ก็นี่ก็ได้ได้เกี่ยวกับลองที่เขาเนี่ยเราได้
เดี๋ยวกระเดา
ดูเหงื่อหนูดิ
อันนี้กินหมดถ้วยที่สองแล้วนะพี่น้องนะ
ว่าถ้ากระเดา พี่เสือถ้าชอบกระเดาเนี่ยถ้ากระเดา
เวียเมียนขยาวเวียเมียนไงนะ
นี่ครับ
บัด
ปราณตินติ
ไอ้ไทยมีลมเนาะคิดถึงมาเลยที่นี่ไม่มีโควิด
นู่แป๊บๆหน่อยเด้อ
นี่น้องหมู่บ้านนี่เมียนอะไร
เอ้ย สุดโหดเลยพี่น้องนะ
ไปเคยรัวดึง
บ้านโป
ปลอดโควิด
อันนี้ลง YouTube ไอ้หนูไม่นั่นเหรอ
กี่โอ้ยพงเยี่ยมกี่สแกนเจียของน้องไม่ที่นี่ไม่มีใครเป็นเลย
นี่ครับอุ้ยน้ำยาเหลือโม่เบิ่มเลยนะพี่น้องนะ
โอ้ยโจตลาดโอ้ย
เรียนเชิญนะพี่น้องนะ
กินให้ใครไม่ใส่หน้ากากมันเออัดว่ะเธอเคยเห็น
มันไม่ได้มีคน
งานมัน
บางช่วงนั้นมันเย่ช่วงนั้นเลย
เอาทุกแนว channel ฮะติดตามกันได้ด้วยนะฮะพี่น้องนะเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้ super big โอ้ น่ะ FC นันทวันนะ FC นันทวัน นันทวันภาพยนตร์ สวัสดีครับ ไปกินนมจีนยัง
ยัง
ยังอ๋อตอนนี้ปั่นงานอยู่นะ ใกล้เสร็จแล้ว งานไม่เต็มบาทนะพี่น้องนะ ออกยากด้วย ปั่นติดแล้วนี่เรียบร้อย ช่างใหญ่ครับช่างใหญ่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องนะจะถึง 1,000 ไลค์แล้วเอ้ยอะไรกันเลย 1,000 Subscribe แล้วนะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะมีพระมาแจก ตอนนี้ท้องฟ้ามีเมฆเล็กน้อย
มีคนว่า
หมดแล้วเติมได้ครับครับผม
ไอ้ดะชงเฟซเอง น็อตคนละครึ่งก่อน
ทำไมอ่ะ
หรือน็อตเราชนะกับบานเนาะ
ทำไมอ่ะ
ตีเบอร์จ่องเลยตั้งนะ
อ๋อ อันนี้ก็ทำอะไรด้วย
เบอร์ชงไอ้โจซีนุซีนี่เอง ขอให้เนาะ อ้าวไปเลยอ่ะ
มาทางเบอร์ช่องละนัดน้องนัด ออนทัวร์
น้องนัดออนทัวร์
เอาอีกไหม
เอาอย่างเป็นไง
เยอะๆเลยครับขนมจีน ผมเพิ่งกิน ข้าวเหนียวไป3ห่อ เมื่อเช้า
เจ้ากากจะเด้อฝันนั่นเนี่ย มึงเขาไปว่า
อันนี้ก็ถ้วยที่3แล้วนะพี่น้องนะ
นั่นมา
ทำไม
อันนี้3แล้วนะ
ไปอุ้ยอย่าลบออกทำไมผมยังไม่ดูเลย
ให้ในหนูดูค้างอยู่ไง
ยังไม่ลบบอกเนี่ย
ลูกชิ้นอะไรลูกชิ้นปลาหรือลูกชิ้นอะไร ลูกชิ้นปลานะพี่น้องนะ
ปลา
โอ้
เป็นกันนะเมนเหรอ
คนดูทั้งซอยเลยพี่น้องนะ
บางทีออกเลยนะ
นะก็สะพุน
หน้าอีดโอ้ยปุยหน้าอีดทำไม อะไรหน้ากาก
พักกาด
ลุกเองสิ
อ้าวโอ้ ตักให้ตะเขียวแน่
ตะเขียวโดนเมียด่าแล้ว
แล้วค่อยๆนอนกว่า
นี่ ใจเป็นยังไปได้คิดสร้าง
จะตุกใจห้อย
โอ้ย
เอ้า
มีสตอพลัดกินบ่อะไรมีสตอพลัดกิน
ผมกินไม่เป็นนะมันกัดลิ้นสตออ่ะ เอาถ้วยมาเล็กแทะ
ไงบ้านนี้มีกะละมังนะ
เสร็จแล้ว ทำไม จะไปใส่บ่มันจืดบ่
มันจืด
ยังไม่หิวเลยเนี่ย
เอ้าส่งอะไรมา
ดูถ้วยครับดูถ้วยคน นุ นู่นนะถ้วยข้างหลังอีกนะไอ้ นู่นนะ
โอ้มันใหญ่โคตร
บอก
เออตักเลยเดี๋ยวพี่พงษ์
ไม่จะพูดเรื่องการเลยน่าคมกันเลย
เนาติมาใส่จะเอาเธอปีย่าง
นี่มะระไม่ใช่บ่ต้นมะระไม่ใช่บ่ เนาะมะระขี้นกอ่ะ
จานเล็ก
เปิดเลยเปิดเลย
เนี่ยพอจะพาไปทำ YouTube นะพอได้เงินแล้วมา
ในเคลียไปลงตึกเงือบ
อ๋อคนนั้นนะชื่ออะไรนะ
เชียน
เชียน ตรงอบตไหนคนๆก่อนคนๆก่อนค่อยตัก ไปหาปลาแล้วมวงมันติดขาบ่
ใช่เหรอ
ใช่ คนตัวใหญ่กินถ้วยน้อยคนตัวน้อยๆกินถ้วยใหญ่
ไอ้นี่
ๆอ๋อน่าอิด
ไปหาปลาบอก
ไปสั่งหม้อ
ผักมีสองที่เด้อฝั่งนู้นกับฝั่งนู้น
คนเดียว
ฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
ต้นตะคิวอะไรกินหรือเปล่าเนาะ
คุณเนาะ
โอนปีใบ
เมียเขาขายกล้วยทอดอยู่หน้าโรงพัก
ไหนคนเก๊กกับเมียไป
บอก
ก็เรียนรุ่นมวยគ្នាអស់នេះក៏ស្រឡាញ់គ្នាស្រឡាញ់លើពីរៀន
คนบ้านลำพึน
បងណត់ចង់បាននឹកติดตามច្រើនណត់ចង់ចាំងគូเมียเขาให้ตีกันแล้ว
บอก
เราถ่าย
เราไปถ่ายเอาใช่ไหม
เออถ่าย
จ้างใคร
นี่จ้างพวกนี้ตีกันได้เนี่ยนี่กับเมียมัน
อ๋อ
แยกวันวัน
เฮ้ยเอ็งอย่าพูดว่าเดี๋ยวเขารู้หมด ถ้าเราทำมาเขาก็รู้หมด
จ้างทำไมนี่ตีกันเลย
เออนั่นแหละที่รักมันลงไว้นะเขาตีกันสองคน
เมื่อคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะฝานมะนาวไว้
เดี๋ยวตั้งกล้องแอบถ่ายอะ
ไอ้แจ็คแบ็คโฮเราลากเมียมันเข้าไอ้นี่เลย ว่า
ไอ้แจ็คแม็กโคนี่ตลกเกิน
<laughs> ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วนะพี่น้องนะ
ได้อาจติดมวยเนาะ อาจเอ้ยไอชอบ
กินไปกินมาต้อง
อาติดมวยเนาะ เอาอีกว่ะ อันนู้นมันเซาตลก
แป้งฝุ่น
เป็นฝุ่น
แป้งฝุ่น
เราไม่รู้จักหรอ ไม่ค่อยดู
มาแล้วนะพี่น้องนะเรือดำน้ำมาแล้วนะพี่น้องนะ
อะไรเดิมน้ำ
เดี๋ยวเอาเรือดำ
น้ำเรากระโดดที่ถ่ายเลย
เดี๋ยวเอาเรือดำน้ำไปดับไฟป่านะปีนี้นะพี่น้องนะ
เป็นไปซื้อปลาหินมาใส่เจ็บนะ
ไม่หรอ
แต่วิชอบแบบเธออ่ะเกินกวนตีนอ่ะปี
ตอนนี้เรามีอยู่หลายภาษานะ ภาษาสวยเอ๊ะใครพูดภาษาสวยโอ้นู่นภาษาสวยเดี๋ยวเราไปถามดูฝั่งนู้นหน่อยครับว่าภาษาอีกภาษาถิ่นของบ้านเราเขาจะคุยว่ายังไงนะพี่น้องนะ เอ้ยอร่อยภาษาถิ่นเขาว่าอะไรฮะพูดหน่อย พูดหน่อย เอ็มเอง เอาเองก็พูดว่าเอ็ม
นึกแล้ว
ไอ้นี่ เฮ้ยถามแล้วไม่ตอบเลยเอ้ย เอากินเล็บลิ้นหน่อย ไปได้
ร้อนเล็ดลิ้ม
ไปแล้ว
ไปฮะจะกินไหมเนี่ย ไม่ยัง ยังก็ได้ดูเหงื่อเลยนะ
เนี่ย โอ้ตะเขียวกระท้อนครับอ้อยกระท้อนมาแล้วนะอ้อยกระท้อนนะพี่น้องนะ
โตเต้าน้ำคือ โตกระท้อน
จักรยานขายครับคันละ200นะสนใจมาติดต่อได้เลยนะพี่น้องนะสองคันนี้คันละ200นะ
เอ๊ะมือกด
โอเค วันนี้จบแค่นี้ก่อนวันหลังถ้าทำกินใหม่ถ่ายใหม่นะพี่น้องนะสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์ ถ้าเกิดถึง 1,000 ไลค์เดี๋ยวผมจะแจกพระนะพี่น้องนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ